เสร็จเจ้าปืนกลแล้วนะครับ ติดกาวไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าปืนกลหน่อยนะครับ เก็บแต้มหน้าขาวนะครับสามกุก เสาไฟนะครับ ทีมงานกำลังเก็บครับ ไม่เสียแรงนะครับ ที่ทุ่มทุนการแสดงในวันนี้นะครับผม ท่านไหนชื่นชอบกีฬาต่อนกเขาใหญ่นะครับ สนใจที่อยากจะได้นกต่อกิ่งนะครับ แล้วก็นกต่อดินนะครับ นี่ครับ แวะเยี่ยมชมซุ้มอาจารย์เทพพิณทองได้เลยนะครับผม ขอขอบคุณและฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตเอานกลงก่อนนะครับ นี่ครับ ห้อยลงไปเรียบร้อยนะครับ เหยียบเข้าครับเต็มข้อนะครับ